หยังหน่อไม้ป่าหน่อไม้ข้อยพี่น้องบ่บ่อันน่ะเกิดเลย ป่าใหญ่อยู่แต่ว่าหั้นบ่ถ่ายให้เห็นหลาย เพราะว่า มันออกมาข้างถนนนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าข้างในมันเป็นของเขาเจ้าก็เก็บเอาแต่ ข้างถนนออกเขาเจ้าดูดออกพี่น้องเดี๋ยว เดือนหน้าอาทิตย์หน้าสิเห็นแตกน้อยๆพี่น้องนั่นน่ะแตกใหญ่ ว่าสิเก็บไปแกงดีจ้า อยู่ป่าผักเสี้ยนแล้วพี่น้อง <laughs> ป่ามาเก็บผักเสี้ยนพี่น้องเต็มหนทางผมก็มีพี่น้องเป็นภูอยู่ข้างหลังก็มีพี่น้องอยู่ทางผมก็มีป่าผักเสี้ยนอืมมันน่ะใหญ่ปานใดพี่น้องจ้ามันก็พอไปพี่น้องไปเก็บผักเสี้ยนกันพี่น้อง เดี๋ยวถอนมาให้ผู้ลางคนเพิ่นว่าน่ะรู้เพิ่นว่าเป็นหยังมันคือสีม่วงว่าซั้น เริ่มแรกน้อยๆมันสิสีม่วงพี่น้อง กอมันสิสีม่วงกินได้ค่ะใหญ่มามันก็สิขาวไปรวย พี่น้องมาหาใหญ่พี่น้องมันก็ยังกินได้พี่น้องเด็ดเอา เด็ดเอานี่ เด็ดเอานี่ เอาแต่ยอดมัน นี่แหละผักเสี้ยนพี่น้องเบิ่งชัดๆ เป็นป่าพูนพู้นหลายทางข้อยนะ เขาเจ้าเขาเจ้าดันอันนี้ลงมา มันบัดห่ายามมันแก่มันหยังมันบ่ค่อยมีคนกินเนาะมันแก่มันหยังมันก็ ในมันก็หล่นลงพี่น้องจ๋าเด็ดเอาเดี๋ยวมันก็แตกยอด แตกยอดพี่น้อง ยอดพอดีไปคั้นส้มบางคนเพิ่นก็ บ่กินพี่น้องแต่อย่ากินหลาย ผู้ใดบ่เคยกิน เออ กินน้อยน้อย ลองเบิ่งผู้ใดบ่เคยกิน แล้วแต่คั้นแล้วแต่ผู้มักพี่น้องมักรสชาติแบบใดก็ปรุงรสเอา แซ่บแซ่บตั่วสำหรับข้อยข้อยแซ่บอยู่ปีหนึ่งข้อยก็กินเทื่อหนึ่งพี่น้องข้อยก็บ่ได้เก็บไปฝากหมู่นำแหน่ หลายคัก เก็บไปฝากหมู่ฝากหยังผู้เพิ่นกินกำลังงามพี่น้องฝนตกใส่ อือ เบิ่งแหน่คราวเดียว อือผักเสี้ยนน้อยพี่น้อง แล้วแต่คนมักแต่ว่าเริ่มที่เว้าให้ฟังล่ะแรกแรกมันสิเป็น ออกแบบนี้พี่น้องคือสีม่วงว่าซั้นสีม่วงพี่น้องมันยังอ่อนอยู่อันนี้ยังอ่อนอยู่ แล้วแต่คนมัก เออแล้วแต่คนมักก็สิเอาไปคั้นจักหน่อยพอได้กินกับป่นปลาพี่น้องนี่ผักเสี้ยนเด้อผักเสี้ยนฝรั่ง เนี่ยอืมผักเสี้ยนฝรั่งพี่น้อง อันส่ำนี้ก็กินได้อยู่ อืมแล้วแต่คนมักดอกแต่ว่า คันมันใหญ่ใหญ่ไปยอดมันสิสูงสูงนะมันสิออกขาวปุยลุ่ยพี่น้อง กินคือผักเสี้ยนบ้านเรานี่ล่ะ กินได้นี่ค่ะ ต้นผักเสี้ยนนั่นล่ะ ไปเบิ่งชัดชัด หลายพี่น้องนี่นี่เด้อนี่เด้อ เป็นแบบนี้ อันนี้มันยังต้นอ่อนพี่น้องบางคนว่าเอ้ามันคือสีม่วงว่าซั้นอืมยังต้นอ่อนพี่น้องก็กินได้แล้วแต่คนมัก อันนี้ผักชีล้อมพี่น้องสิเก็บเอาอยู่จักหน่อย เอาไปแกง อ่อมไก่ อ่อนๆพี่น้อง ยอดพอดีกินนี่ คันผู้เพิ่นบ่มักไปคั้นเพิ่นก็ไปตากแดดไว้ให้มันอั่น ให้มันยุบพี่น้อง ให้มันยุบยุบแล้ว ก็จั่งมาอั่น คันเพิ่นผู้บ่มักคั้นแต่ว่าข้อยอั่นคั้นพี่น้องกำลังอ่อนๆ บ่ต้องดาน้ำเป็นภู พู้นจนฮอดพู้นล่ะพู้นพี่น้องเขียวดูมันเบี้ยผักเสี้ยนพี่น้อง เพิ่นว่าอั่นจักถอนขึ้นมาหยังบ่ค่ะหลายอยู่นำตารางเป็นภูเขาค่ะกำลังเกิดนี่ เดี๋ยวสิเก็บเอาจักหน่อยแบบยอดๆงามๆไปคั้นพี่น้องเบิ่งพี่น้อง กำลังอ่อนๆยอดอ่อนๆ คันอั่น อาทิตย์หน้านี่พอดียอด ยอดเพิ่นสิใหญ่ อันนี้ก็ส่ำเบี้ยบ้านเราแต่ว่าบ่ถอนค่ะพี่น้องอั่น เม็ดมันในมันน่ะภาษาชาวบ้านเนาะ มันก็เกิดทุกปีพี่น้องพู้น มีแต่เบี้ยผักเสี้ยน ข้อยเก็บส่งส่งไปให้หมู่อยู่เดะ เก็บส่งอั่น ไปรษณีย์ไปให้หมู่ เขาเจ้าว่าเหี่ยวก็ช่างเขาเจ้าบ่บ่คั้นบางคนเพิ่นบ่คั้นพี่น้อง บ่คั้น เขาเจ้าไปนี่ไว้เขาเจ้าก็ น้ำเกลือยำยำยำใส่ก็ ส้มผักเสี้ยนเลยพี่น้อง แล้วแต่คนมักพี่น้องผู้กินก็กินผู้บ่กินก็บ่กิน กำลังงามฝนตกใส่พี่น้อง อาทิตย์ก่อนก่อนที่ไปเฮ็ดให้เบิ่งนะมันบ่ทันได้ยาวปานนี้พี่น้อง อือ ข้อยก็สิไป คั้นดีดีกินกับ ป่นปลา ตั่ว ฝรั่งมันยืนเบิ่งว่าเราเฮ็ดหยัง <laughs> เขาถามว่ากินได้บ่ว่าซั้น ก็เลยอั่น เสิร์ช โอ๊ยก็เลยอั่น ค้นหาในอั่น ภาษาอ้าย SWEDEN ให้เพิ่นเบิ่ง ปีนี้ข้อยสิเอาในมันเมืออยู่พี่น้อง ในผักเสี้ยนให้มันแก่แก่ข้อยสิเอาเมืออยู่ บางคนเพิ่นมักกินส่ำนี้ล่ะพี่น้องแต่ว่าข้อยให้มันยอด ไปกว่านี้ก่อนพู้นอยู่ทางใต้ลงไปทางพู้นพี่น้องจ้า หลายอยู่พู้นทางพู้น พี่น้อง อาทิตย์หน้าแฮ่งสิยอดงามเนาะพี่น้องเนาะ ยอดอวบๆขาวๆดอกเปาะๆ ฟินต่อพี่น้องไปก็ธรรมชาติแล้วแต่คนมัก <laughs> ผู้ใดอยากเบิ่งอันคลิปเก็บผักก็มาเก็บให้เบิ่งแล้ว มันห้องก็เกิดเนาะตอนนั้นจักสิไปเก็บอิหยังคือว่า พี่น้องขอให้ผู้เจ้าเบิ่งบุญยาวลาดฟาดที่นอนบุญมีแต่ผักเสี้ยน ผู้ใดอัน จักหน่อยนี่ผู้ใดอันอยู่สวีเดนบ่มีกินพี่น้องบอกข่อยเด้อ ทักมาได้เลยจ้ะเดี๋ยวข่อยส่งให้พวกเจ้าจ่ายค่าไปรษณีย์เอาเองพี่น้องข่อยเก็บให้ฟรีค่ะข่อยบ่ได้ข่อยบ่ขายดอกผู้ใดเป็นแฟนคลับข่อยนี่พี่น้องกำลังงาม มื้ออื่นมื้อฮื้อแฮ่งสิเกิดมันเกิดไวต่อพี่น้อง เกิดงามไวไวเบิ่งนี่สิเก็บเอาแต่ยอดน้อยๆงามงามยอดอ่อนๆพอดี เป็นทุกปีที่ค่อยบอก เป็นเต็มภูเขาพี่น้องมีหลายบ่ไกลบ้านปั่นจักรยานสองนาทีก็ฮอดเออนะเก็บเอาพอดีไปคั้นแซ่บๆนี่อะพี่น้องงามฝนตกใส่งามพี่น้องใบอ่อนๆกินได้เบิดพี่น้อง กินได้เบิดเด้อใบอ่อนๆพอดีอ่อนๆคั้นแซ่บคือหยังนี่กินคืออั่นผักเสี้ยนบ้านเราล่ะพี่น้องจ๋ากินคือกันเลย แต่ว่าอยู่นี่มันสิกรอบค่ะบ้านเรามันสิออกเหนียวๆพี่น้องบ้านเราออกเหนียวๆมันเป็นที่อั่นสภาพอากาศที่เว้าฟังอยู่เมืองนอกมันเป็นเมืองหนาว เออก็สิกรอบๆแหน่จักหน่อย เดี๋ยวให้มันยอดงามๆอีกสิเด็ดให้เบิ่งป๊ะป๊ะป๊ะผู้เพิ่นเคยเบิ่งคลิปข้อยมื้อนี้ขอเว้าจักหน่อย <laughs> บ่ได้พี่น้องนะงามค่ะปุดอัวซัวอยู่ปุดเบิ่งพู้นน่ะนี่จักหน่อยนี่โอ้ย <laughs> ยอดพอดีงามพี่น้องเบิ่งดูงามค่ะ บางต้นก็ใหญ่คักแล้วพี่น้อง ตอนนี้บ่ทันใหญ่เต็มที่ ใหญ่เต็มที่ตรงนี้เกือบเพียงคอข้อยพู้นพี่น้อง ผักเสี้ยน ว่าผักชีล้อมก่อนพี่น้อง สิไปอ่อมใส่ไก่ ใบกำลังอั่น ใบน้อยน้อยกำลังอั่น กำลังแซ่บอ่อนอ่อน ปื๊ดจักหน่อยนี่ ว่าสิเอาจักกำไปแกงอ่อมใส่ไก่พี่น้อง ใส่ อั่น ผักเสี้ยนแหน่ โอ้ย ยาวจนฮอดพู้นน่ะพี่น้อง พอแล้วพี่น้องเบิ่งทรง สิเก็บเอาอีกจักหน่อย อยู่ข้างล่างก็มีพี่น้องมันเป็นร่องน้ำ ได้ คั้นหนึ่งนี่ล่ะพี่น้อง อู้ยงามพู้น สิไปเบิ่งอั่น อันนั้นพร้อมพี่น้องจ้า นี่งามคักพู้น สิไปเบิ่งไอ้ อิหยังเกาะไอ้ โอ๊ย อิหยังเกาะ อื้อ ช่วยข้อยคิดแหน่ ผักบุ้ง <laughs> พี่น้อง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสิเก็บเอาจักหน่อยจั่งสิเมือบัด ได้หว่างถุงหนึ่งนี่ล่ะนี่ ถุงหนึ่ง <laughs> เก็บให้มันเต็มก่อน เอาผักชีล้อมไว้อีกค่ะนี่ ผักชีล้อมก่อน อยู่นี่บ่มีหมูมีหมา มาขี้มาเหี่ยวใส่พี่น้อง พอดีแซ่บ ใส่ ผักรวม ยังอ่อนอยู่พี่น้อง ผักชีล้อม ฟันสิงโตก็บ่ทันไปเก็บ เออ อยากผักชีล้อมอีกจักหน่อยก่อนพี่น้อง สิไปแกง อ่อมไก่มันกำลังงามงามน้อยน้อย นั่นอัน ป่าผักบุ้งอั่น พี่น้อง แต่ว่าทันได้เกิด ของข้อยเกิดน้อยน้อยส่ำอั่น นิ้วก้อยนี่พี่น้อง เออ อาทิตย์หน้าจั่งสิอั่น มันงามพี่น้อง อ่อมแซ่บจ้ะ ชีล้อม ออกเปรี้ยวๆพี่น้อง เอาถุงมาซ้ำนี่ ป่าผักบุ้งข่อยเป็นเนินจนฮอดพู้น ผักบุ้งฝรั่ง อุ้ย ได้กินผักเสี้ยนพี่น้องจ้า บ้านน่ะเกิด น่าสิเกิดน้อยๆออดปอดจั่งซี้พี่น้อง โอเค อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าจั่งสิมาเก็บ คันหมู่เพิ่นอยากจั่งสิมาเก็บให้เพิ่นพี่น้อง เพราะว่าเจ้าของบ่กินปานใด ท้องบ่ดี พี่น้องนี่มันสิปะลัดน้อยๆจั่งซี้เห็นบ่ น้อยๆมันว่าน่ะเกิดใหญ่พี่น้องทางข่อย ว่าน่ะเกิดใหญ่ เก็บบ่สิหลอดอีกกันนะ บ่ได้เอาถุงใหญ่มาพี่น้อง สิหลอมไปแกงอ่อม ยอดผักขี้เหล็กก็กำลังป่งพี่น้อง โอ้ยหนทาง หา มาถ่ายมุมสูงให้เบิ่งพี่น้องอัน โอ้ย่างเมื่อย อัน อันนั้นไหม ผักบุ้งอะ ถ่ายมุมสูงให้เบิ่ง เป็นภูเขาเลยพุ่นพี่น้อง พู้นเลี้ยงจนฮอดพู้นค่ะพี่น้องจ้า เออ มันน่ะเกิด เป็นหน่อใหญ่เป็นห่อ อุดปุดอิดปิด ล่องยาวลาดฟาดเป็นฮอดบ่อึด เขาบ่ได้ดุดถิ่มพี่น้อง มันเป็น สนามบอลอยู่ข้างล่าง เด็กน้อยมาเตะบอล เอาไปฟันสิงโตก่อนพี่น้อง แกงสิจักหน่อย อันนี้เริ่ม เริ่มสิออกแก่ๆพี่น้อง แต่ว่าก็ ยังกินได้ บ่เอาไปหลาย เอาส่ำนี้พี่น้อง ใบยังอ่อนอยู่เขียวๆหน่อยๆ พี่น้อง ยอดอ่อนๆใบ เบิ่งทรงคือสิเมือแหล้วพี่น้องจ้า โอ้ ยาว เบิ่งทรงสิเมือแล้วพี่น้องจ้า แต่ยอดงามๆ มีขากล้องพร้อมเด้อพี่น้อง ถ่าย ตามธรรมชงธรรมชาติ ได้ โอเคพี่น้องจ้า อัน มืออันขออนุญาตพี่น้องอัน บ่ได้ยกมือไหว้ เพราะว่าบ่ได้เอาขากล้องบ่ขากล้องบ่แม่นว่าบ่ได้ดอกพี่น้อง ขากล้องมันหัก <laughs> สิได้ซื้อใหม่พี่น้องแต่ปีที่แล้ว ก็เลย ขออนุญาต เดี๋ยวกลับบ้านก่อนพี่น้องสิไปแกงอ่อมกะอ่อมไก่พี่น้อง เดี๋ยว มื้อใดว่างๆสิพามาจอบมัน ยอดมันงามอีกพี่น้อง สิเก็บสู่เบิ่งสิดังหางเปาะๆพี่น้องจ๋า โอเคพี่น้อง อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า งามๆนะพี่น้อง แถวหลังบ้าน เหลืองโอ้ยงาม สิเกิดอันยามมันหน้าร้อน หน้าร้อน ไอ้อัน ไอ้อัน ผักชีล้อมกับ ใบฟันสิงโตสิแกงอ่อมใส่ไก่พี่น้องแล้วก็ใส่ เอ่อผักเสี้ยนแล้วแต่คนมักแบบขมไปหน่อยได้ไหมพี่น้อง เดี๋ยวล้างน้ำแล้วก็สิแช่ น้ำไว้จักหน่อยซะก่อนพี่น้อง น้ำเย็นๆล้างไว้เนาะ อืม แล้วมันก็สิคั้นบางพี่น้องบางคนมันเอาไปตากให้มันเหี่ยวซะก่อนมันบ่มาคั้นแต่ว่าข้อยคั้นพี่น้องเพราะว่ามัน จั่งนิ่ม อืม จั่งนิ่ม บางคนเขาก็ไปตากแล้วก็มาคั้นก็มีพี่น้อง อืม ได้ เบิ่งพี่น้อง ล้างแล้วเรียบร้อยแล้วสิคั้นน้ำมันถิ้มเพราะว่ามันเขียวอันนี้อยู่คั้นถิ้มแล้ว ข้อยต้มน้ำเกลือพี่น้องต้มน้ำเกลือไว้ให้มันเย็นข้อยจั่งสิมาคั้นอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องข้อยเฮ็ดน้ำอุ่น ให้ น้ำให้มันสุกนั่นนะมันจั่งอั่น บ่เจ็บท้องเจ็บไส้สำหรับข้อยดอกหวาอืมใส่ข้าวสวยอัน นี้นำแหน่ อันนี้อัน ฟันสิงโตอันผักชีล้อมพี่น้องข้อยสิอั่นไปแกงอ่อมใส่ไก่ ออกข้าวคั่วให้พี่น้องงามงาม เพิ่นใจฮ้อนเพิ่นใจเย็นนี่คืออันคั้นแล้วพี่น้องคั้นเอาส่ำนี้มันก็ส่ำแหน่จักหน่อยมันกินเจ้าของบ่เป็นหยังพี่น้องจ๋าเดี๋ยวรอให้น้ำมัน เอ่อมันเย็นก่อนพี่น้องข้อยก็สิอันนี้คั้นน้ำมันถิ่มซื่อ บ่ได้คั้นใส่เกลือใส่หยังคั้นน้ำล้างน้ำถิ่มพี่น้องแล้วก็ รอน้ำปรุงพี่น้องปรุงพี่น้องที่ข้อยอัน ต้มไว้เดี๋ยวให้มันเย็นเย็นแล้วข้อยก็สิไปเทลงตอนนั้นก็คั้นดีๆพี่น้องปรุงตามใจชอบเด้อพี่น้องรอให้มันเย็นเลยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมันสิไปลวกอัน ผักเสี้ยนมันสิเน่า ผักชีลอก ใส่พี่น้อง ใส่หม้อ หน่อยมันเปื่อยค่ะพี่น้อง มีบักหุ่งแหน่ อืม พอดีกรอบๆ เอาขึ้นบาดนี้ แกงอ่อมไก่พี่น้อง พี่น้อง บ่ให้ผักมันอั่นเปื่อยพี่น้องข้อยบ่มัก อืมแหน่ตักใส่ถ้วยพี่น้องสิไปกินข้าวบาด กินผู้เดียว กินผักหลายๆ อืม นัวพอดีพี่น้อง ไปพี่น้องกินข้าวนำกัน ตำบักแตงพี่น้องบ่มีอัน บ่มีมะเขือเทศตำใส่ปลาแดกใส่บักนาวซื่อๆ กับน้ำขนมกิน แกงอ่อมไก่พี่น้องค่ะ น้ำชาตำบักว่านอันแกงใส่เพิ่มมามาพี่น้องมาอืม จับพี่น้องโอ้ยเสียง อย่าเอามือไปจับเด้อพี่น้องเด้ออย่าเอาอัน ที่เป็น ไอ้อัน พวก ทอไอ้ไอ้ช้อนบ่วงที่เป็นอันสแตนลงสแตนเลสไปตักพี่น้องเอาไว้แบบนี้แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้มื้อหนึ่งหรือสิใส่ถุงก็ได้สิใส่ขวด อันโหลแก้วแต่ว่าบ่แนะนำให้ใส่อัน ขวดเอ่อ พวกกระปุกพลาสติกพี่น้องมันเหม็นโอแต่ว่านี่มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ได้กินพี่น้องอืม ข้อยคั้น ได้ร้อยแล้วข้อยก็เอาน้ำที่ข้อยเอ่อต้ม ปรุงให้เรียบร้อยแล้วเย็นแล้วก็เทลงพี่น้องแล้วก็เก็บได้เป็นปีพี่น้องแช่ไว้ในช่องฟรีซอืม กินได้เป็นปีแต่บ่พอปีดอกพี่น้องมัน <laughs> คนไปหยังเด้อพี่น้องบาดนี้คันเอาแนวคนแนวอิหยังก็คือเพราะว่าเราคั้นเรียบร้อยแล้วก็แค่เทน้ำปรุงลงซื่อๆบางคนเพิ่นก็เฮ็ดแล้วแต่แล้วแต่พี่น้องคั้นใส่เกลือใส่หยังน้ำธรรมดาแต่ว่าข้อยใส่น้ำต้ม ไว้ที่ข้อยเว้าให้ฟังน่ะอืมปรุงออกต่างหากมันเย็นแล้วก็จั่งเทลงพี่น้องอันนี้ข้อยคั้นอีกตั้งหนึ่ง ข้าว สวยบ้านเฮาพี่น้องอืม แล้วก็สิปิดฝาสิเอาไว้หลังบ้านพี่น้องมื้อสองมื้อก็ได้กินเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ส้มผักเสี้ยนหน้าตาลก็บ่ทันได้กินปานใดดอกพี่น้องเพราะว่าเราก็คั้นแล้วเนาะโอเคพี่น้องจ๋า